ก็โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ Interior ที่ผมทำเมื่อสักก็น่าจะไม่ต่ำกว่าสามเดือนแล้วนะครับ แล้วผมคิดว่าเออมันเป็นโปรเจกต์ที่แม้มันจะเล็กไปหน่อย แต่ว่าเป็นโปรเจกต์ที่ผมว่าน่าสนใจเพราะมันมี detail ของความ ความ texture ที่ดูเก่าแล้วก็ดูคลาสสิกนะครับ ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้คอนเซปต์คือเป็นแนว cottage แบบสไตล์อังกฤษนะครับ แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่เออผมก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเนาะแล้วพอเพื่อนที่รู้จักเนี่ยเขามาจ้างขึ้นนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นอะไรที่น่าสนุกและน่าสนใจครับเป็นโปรเจกต์ที่เป็นห้องที่พื้นที่ไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยจะมี detail ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ ก็เป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าท้าทายสำหรับผมนะครับ เพราะผมไม่ค่อยได้ทำอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาเพื่อนๆเห็นงานพวกนี้ก็อย่าเพิ่งตกใจไปนะครับ คือว่าปกติอะถ้าถ้าผมทำโปรเจกต์พวกนี้เนี่ย อันนี้คือกดเพื่อโชว์นะครับอ่าส่วนใหญ่เนี่ย คนเขาจะรู้สึกว่าเออเจอลักษณะแบบนี้จะรู้สึกว่าน่ากลัวนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย บางครั้งเราไม่จำเป็นที่จะต้องขึ้น detail โมเดลจริงๆนะครับ แต่เราอาศัย texture ที่เราหามาได้นะครับ ในการที่จะ map เข้าไป แล้วทำให้งานของเราเนี่ยดูดูแบบดูเก่านะครับ แต่โดยที่จะไม่ต้องใช้ mesh อะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ตรงเนี้ยตู้ตัวเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะถ้าไม่ใช้ texture เนี่ยมันจะค่อนข้างยากมากเลย ผมใช้ texture รู้สึกว่าจะมีทั้งหมดสอง สองส่วนนะครับ ส่วนที่เป็น texture เกี่ยวกับตู้แล้วก็ข้างๆที่เป็นไม้นะครับ map เข้าไปนะฮะคือตรงนี้ถ้าถ้าเราขึ้นเองเนี่ยมันจะยากมาก ถ้าไม่มี map นะฮะอันนี้ก็คือใช้ map เข้าช่วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยฮะเป็นข้อมูลที่ดีไซเนอร์ที่เป็นเพื่อนผมนะครับเขาให้ข้อมูลมานะครับ ก็ก็มีการสเก็ตอะไรแบบนี้นะ เนี่ยคือหมายถึงว่าทำไปแก้ไปเนี่ย ตรงนี้เป็นเตียงนะครับ แล้วก็นี่คือแปลนของของงานนะฮะ ตรงนี้คือตู้ที่เราที่ผมขึ้นมานะครับ ผมอาศัย texture ที่เขาให้มาค่อนข้างที่จะมีมีแค่นี้นะครับ ผมก็ต้องดูว่าจะขึ้นยังไงนะฮะ ก็แต่เป็นโปรเจกต์ที่สนุกดีครับ สนุกดี อันนี้เป็นตู้ที่ที่เห็นไหมฮะ คือขึ้น ผมก็พยายามไป search texture ตู้เนี้ยที่ละเอียดที่สุดเท่าที่จะหาได้นะครับ แล้วก็เอามา map นะฮะ แล้วก็ไปหาข้อมูล ตัวนี้ก็จะเป็นตัวส่วนของโคมไฟนะครับ คืองานนี้ความยากของงานก็คือการขึ้นแต่ละส่วนให้มันใกล้เคียงนะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ย ผมก็ขึ้นจากสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็ map แบบแล้วก็ extrude เอานะฮะ คือบางทีเราไม่จำเป็นจะต้องขึ้นแบบ detail เป๊ะๆนะครับ นี่คือเคล็ดลับของการที่เราจะ ประหยัดพลังของ ของเครื่องนะฮะ อันนี้เป็นโมเดลนะครับ แต่ว่าบางส่วนผมก็ map แล้วก็สี่เหลี่ยมไปเลยนะครับ คือเราพยายามที่จะ ขึ้นให้ไม่ต้องทุกอย่าง detail มากนะครับ มันจะช่วยประหยัดพลังเครื่องไปได้เยอะ เลยทีเดียวนะฮะ ก็ ตัวนี้ ขึ้นละเอียดนิดนึงนะฮะ ก็พยายามขึ้นไปนะ ก็บางส่วนเนี่ยก็เป็นโมเดลที่โหลดมานะครับ ก็ใช้หลายๆส่วนนะฮะ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นงาน Final Render นะฮะ ก็คืองานชิ้นนี้ผม render โดยใช้ Cycle นะครับ คือ มันจะเป็นงานสไตล์แบบ ดูแบบไม่ได้เป็น modern อะแต่ว่า เป็นลักษณะที่เหมือนกับ มีความเป็น มืดมืดสว่างสว่างให้มันมีความรู้สึกเหมือนกับ English Cottage นะครับ ก็เป็นงานที่ผมค่อนข้างรู้สึกพึงพอใจมากพอสมควรนะฮะ คือค่อนข้างชอบโปรเจกต์นี้เลยทีเดียวก็เลย เอ๊ะ เอามาโชว์ให้เพื่อนๆดูนะครับ ตรงพวกนี้ผมก็ไปหาดาวน์โหลด texture แต่จริงๆพอเราเซิร์มเข้าไปใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่า texture เนี่ย ตัว texture อาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะครับ มันก็มีข้อจำกัดในการหา texture ดีๆ เหมือนกันนะครับ แต่ว่า โดยภาพรวมเนี่ยงานนี้ผมค่อนข้างพึงพอใจมากนะครับ เพราะว่า ก็ใช้ Cycle Render เนี่ยค่อนข้างที่จะสวยเลยนะฮะ แต่ความยากของไอ้ตัวนี้คือการที่เราต้องรู้เทคนิคในการเปิดปิด ผนังนะครับ เพราะว่า ตัวนี้โมเดลถ้าถ้าเรามีกล้องตรงนี้คือตรงนี้เป็นกล้อง ในการ set set กล้องนะฮะกดศูนย์เนี่ยอ่า ตรงส่วนของกล้องนี้เนี่ย เวลาเราไปดูกล้องเนี่ย ผมทำเป็นคลิป คลิปอะฮะตัด clipping plane อะไรเงี้ย แล้วก็ตรงนี้รู้สึกจะเป็นกล้องเบอร์อะไร อ่า ไม่ได้เข้ามานานแล้ว อ่ะเป็นลักษณะนี้นะฮะ ซึ่งตรงเนี้ยกล้องตัวเนี้ย clipping plane ผมเนี่ยเอาไม่อยู่ ผมต้องใช้วิธีการซ่อน ในการ render แต่ละส่วนเนี่ย ผมต้อง จัดระเบียบของ ของเอ่อ collection นะฮะ ตอนนี้ก็รู้สึกจะต้องไปปิดตรงนี้ เพื่อที่จะ render ตัด แล้วก็เนื่องจากว่า งานชิ้นนี้ แปลนเนี่ย เป็นลักษณะของห้องเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เพราะฉะนั้นการ present งานเนี่ยเรา เราก็คืออย่าง present ในมุมนี้ก็คือเป็น present แบบออกจะเป็นสัดส่วนของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะฮะแต่อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ตรงนี้สี่เหลี่ยม คือพอเรามองเข้าไปอีกด้านหนึ่งอ่ะมันควรจะเป็นทางตั้ง อย่างเงี้ยเป็นทางตั้งนะฮะ แล้วก็ อันนี้เป็น เป็นเหมือนกับทางยาวอะฮะ ก็คือความยากของการ render ตรงนี้คือเวลาเราเปลี่ยนสัดส่วน ที่เป็นลักษณะอย่างเงี้ยเราต้องมาปรับสัดส่วนคือคือซอฟต์แวร์ตัวนี้ จะค่อนข้างที่จะลำบากถ้าเรา render ในลักษณะของ หลายๆกล้องแต่ว่าสัดส่วนภาพไม่เท่ากันเราก็ต้องมานั่งปรับ ก็เป็นข้อที่ไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ในจุดนี้นะครับ อย่างตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นสัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งมั้งผมก็ต้องปรับเป็น หนึ่งพัน อ๋อไม่ใช่สิ เดี๋ยวนะรู้สึกจะเป็นหนึ่งต่อสองแล้วมั้ง เอ่อ ตรงนี้ ไม่ได้ทำนานละ สองต่อหนึ่งหรือหนึ่งต่อสองเนี่ยแหละอ่าเดี๋ยวนะอันนี้น่าจะเป็นสองพันละมั้ง อ่าประมาณนี้ฮะถึงจะเป็นสัดส่วนหนึ่งสองต่อหนึ่ง ปกติมันจะเป็น หนึ่งหกศูนย์ ก็เป็นสัดส่วนประมาณนี้นะฮะ ก็ตรงนี้ระบบ layer ที่ผมทำเนี่ย ก็แบ่งเป็น light เป็น ในตรงนี้ก็จะมี ส่วนของ layer ที่ เป็น sub อีกทีนึงนะครับเพื่อที่เราจะ จัดการได้ง่ายนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของกล้องแล้วนี้ก็เป็นส่วนของ environment คือบางทีเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องขึ้นโมเดลจริงๆผมใช้ตัว ตัวตัวแผ่นนะฮะแล้วก็ map ต้นไม้ให้ ให้ให้ให้ดูเป็นแบบเหมือนมีต้นไม้ข้างนอกแต่ว่าไม่ใช่ต้นไม้จริงๆที่เป็น mass เป็นมวลนะฮะใช้วิธีการ optimize ไฟล์ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะฮะแล้วก็ ทีนี้เนี่ย ตอนนี้ผมอยู่โหมดของ material นะครับแล้วก็ ตอนนี้ผมใช้ Cycle แล้วก็ใช้ จี พี ยู ในการคำนวณนะครับถ้าผมเข้ามาสู่ ตรงนี้เนี่ย ตัว graphic card หรือ จี พี ยู เนี่ยก็จะค่อยๆคำนวณนะฮะ อันนี้เราซูมเข้าไปดู อารมณ์ของแสงเนี่ยคือจะเห็นว่าพอ พอมีการ viewport เนี่ยเราจะเห็น ความใกล้เคียงนะฮะของ ของภาพ render กับภาพที่ก่อน render นะฮะ ก็อันเนี้ยสีก็คือเอาไว้เช็คอะเช็คงานเนี่ยจะจะดูง่ายนะฮะ เช็คก่อน render ซึ่งฟังก์ชันนี้ในโปรแกรม Blender ก็ค่อนข้างที่จะทำให้เรา จัดแสง render ได้ง่ายนะครับ เราสามารถปรับ สีคร่าวๆได้ตรง Color Management นะครับ สมมุติผมเปลี่ยนเนี่ยให้เป็นฟิล์มฟิล์ม mix อันนี้ผมเป็น film log มั้งอันนี้ก็จะมืดเกินไปนะฮะ film log อ่าเราเราปรับก่อน render จริงรอ False color สีก็จะแปลกๆ standard เนี่ยมืดเกินไปนะฮะ งานที่นี้ผมใช้ฟิล์มล็อกในการปรับ ขนาด ความสวยของแสงนะครับ แล้วก็เราสามารถปรับ exposure ได้นะครับ ถ้าปรับเป็นศูนย์เนี่ย ภาพนี้ก็จะดูเงาสว่างขึ้นนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ทีนี้ เวลาผมเนี่ย ผมจะไปกล้อง กดศูนย์ก่อน ตอนนี้คืองานชิ้นนี้ความความยากของการ render ตรงนี้ มันคือ ถ้าสมมติ ผมปิด ตรงนี้ก็ไม่ใช่ เราต้องไปปิดตรงนี้ก่อน ปึ๊บ อ่า ตรงนี้จะเห็นว่าพอเราปิดกล้องนี้ปุ๊บ แต่เราจะเห็นว่าห้องนี้มันสว่าง เพราะว่าเราเปิดให้แดดเข้านะครับ เพราะฉะนั้นมันจะโดนอิทธิพลของแดดเต็มๆ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องการในการ render เนี่ย เราคือต้องการให้มันมีแสงจริงอ่ะ จะเห็นว่าตอนที่ผม render ไฟล์จะเห็นว่าพอเปิดตรงเนี้ยทำไมอันเนี้ยมันยังดูมืดอยู่ แสงไม่เข้า เพราะว่าจริงๆอ่ะภาพเนี้ยจะให้ให้ถูกต้องมันต้องมีผนังกั้นนะครับ แล้วก็ แต่ว่ามันจะต้องไม่ render ติดอ่ะทำไงถึงจะได้นะครับ วิธีการนะครับ ตรงเนี้ยเราจะเห็นว่า ตรงนี้มีมีตัวเปิดไฟอะไรลักษณะนี้ใช่ไหมฮะ แล้วก็ตรงนี้มีเหมือนกับ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ disable in render แล้วก็ hide in viewport เราจะต้องไปเพิ่มตรงนี้นะฮะ indirect only นะฮะปึ๊บกดเพื่อที่ให้มันมีตรงนี้ขึ้นมา และเวลาเรา render เนี่ย ถ้าเราอยากจะไม่ให้ render ติดผนังเนี้ย เราก็ไปที่ตรงนี้นะครับ กด ปึ๊บขึ้นมาเนี่ย จะเห็นว่า เห็นไหม ตรงนี้มีการซ่อน แต่ว่าไอ้ตรงนี้รู้สึกว่าไม่ได้รับการซ่อนแสดงว่า เราต้องเอาตรงนี้เข้าไปใน layer ของ ผมไม่ได้ทำโปรเจกต์นี้หลายเดือนแล้ว บางทีก็ลืมเหมือนกันนะ ไม่ได้ทำนาน เออที่ไม่ได้เพราะอะไรแต่นะ อ๋อ รู้สึกว่าอันนี้มันจะมีฟังก์ชันที่สมมติว่าผมปิด ตรงนี้ใช่ไหมครับ และ ถ้า เอ่อจริงๆตรงนี้คือผมต้องการซ่อนอย่างเงี้ยทั้งหมด ซึ่งในนี้เนี่ยผมมี ส่วนของเห็นไหม ส่วนของเป็นคล้ายๆกับ collection ของ Frame Window กับ Furniture A อยู่ใช่ไหมฮะ ถ้าผมปิดตรงนี้ปุ๊บ ปึ้งจะเห็นว่า ตรงนี้เนี่ย มันไม่ถูกซ่อนไปด้วยเวลาเรา render มันจะติดตรงหน้าต่างกดศูนย์ ตรงนี้ผมต้องการที่จะ ให้ เวลา render เนี่ย สัดส่วนจะเป็นสัดส่วนเดียวกัน ผมต้องไปปรับตรงนี้ให้เป็นสัดส่วนสองต่อหนึ่งก็คือ สองพัน ปึ๊บ ตรงนี้ก็จะใกล้เคียงกับรูปสุดท้ายที่ ที่เป็น final แล้ว แต่ว่าจะเห็นว่าตรงนี้เราไม่มีเฟอร์นิเจอร์นะครับ แล้วเราต้องทำไง คือตรงนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะ จะเห็นว่าส่วนที่เขาถูกซ่อนตรงนี้ก็คือจะ render ไม่เห็น หน้าที่ของผมก็คือปิดตรงนี้ ไปติ๊กตรงนี้ให้ให้เหมือนมี active อะฮะ เขาบอกว่า indirect only object in collection only contribute indirectly to the shadow and reflection in the view layer นะฮะ ก็คือเราไปกดตรงนี้ปุ๊บ จะเห็นว่าหน้าต่างถูกซ่อน กดตรงนี้ที่เป็น layer หรือว่า collection ของ furniture ตรงนี้จะถูกซ่อน ตรงนี้เราก็จะพร้อมในการ render แล้วนะฮะ คือเป็นงานที่จะเริ่มต้น render final ได้แล้ว แล้วเนื่องจากว่า งานชิ้นนี้ถ้าเราใช้ graphic card render มันจะค่อนข้างรอไม่นานนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ กด render ดูซิว่าเขาใช้เวลาเท่าไหร่ในการ render คือ graphic card เนี่ยถ้า ถ้า graphic card เรามี มีพลังเพียงพอเนี่ย ก็จะสามารถ render ได้ แต่ถ้าไม่พอเนี่ยเขาจะเขียนคำว่า out of memory ก็คือ แรมของ ของของ ของ graphic card เนี่ยไม่พอนะฮะ อันนี้ก็คือ ก็คือตอนนี้เราใช้ใช้ graphic card ในการ render นะครับ ผมผมไม่ได้ทำตัวนี้นานมากแล้ว ผมจำไม่ได้ว่าใช้เวลานานขนาดไหนเนาะ เอ่อ คือแต่ที่รู้ก็คือว่า graphic card อะยังไงก็ render เร็วกว่า กว่า ซี พี ยู อะฮะ อันเนี้ยก็จะมีการประมาณเวลาผ่านไป สามสิบแปด วิ ใช้เวลาประมาณ เอ่อหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีนะ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเร็วกว่านั้นนะครับ ก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันอื่นกันครับ ทีนี้ พอเรา เรากด render ไปแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าเขาก็ยัง render อยู่นะ เราก็สามารถมีสิทธิ์ที่จะ ไปทำส่วนอื่นได้นะ ตรงนี้ ผมอยากดู plan เนาะ อ่าผมกดศูนย์ก็คือเข้าสู่โหมด Camera นะฮะ แล้วก็ ตรงนี้ เอ่อ plan นี้ผมจะไม่ได้ว่าเบอร์เจ็ดหรือเปล่าไม่ใช่ อ่า อ่านี่น่าจะเป็น plan นะมั้ง เอ่อ วิวศูนย์สี่เนาะ แล้วก็รู้สึกว่าจะอยู่คำว่านี้กดปิด โอ้ แล้วก็ต้อง นิดรอบหนึ่งนะครับ ตอนแรกๆสมัยก่อนเนี่ยผมใช้ผมก็ยังไม่ค่อยคล่องสักเท่าไหร่นะ ยังงงๆอยู่กับระบบของเขาเหมือนกัน เพราะว่าตอนแรกเข้าใจว่าถ้า ถ้าเรา อ่า คือหมายความว่าถ้าถ้าทุกอย่างที่อยู่ในในตัว ตัว collection เนี้ย ผมก็คิดว่าเวลาเราเปิดตรงเนี้ย collection นี้จะถูก ถูกซ่อนอัตโนมัติแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ ถ้าเราถ้าเราแต่จะจะสังเกตเห็นว่า ส่วนที่เป็น ที่อยู่ใน collection ตรงนี้แต่ไม่อยู่ใน sub เนี่ยเขาจะถูกซ่อนนะครับ ถ้าถ้ามี sub collection หลายอันเราก็ต้องไปไปติ๊กให้มัน active นะครับเขาถึงจะซ่อนแล้วเราก็จะ render ได้โดยไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อ่าเดี๋ยวเราดูตรงนี้สิ โอเค เราสามารถที่อยากจะเปลี่ยน ตรงนี้ให้เป็น กล้องแบบ สองมิติก็ได้ด้วยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้อง เอ่อไปที่กล้องตรงนี้ ไปที่ Auto Graphic เห็นไหมพอเราไปที่ Auto Graphic เนี่ย ตรงนี้รู้สึกว่าถ้าถ้าปรับตัวเลขเนี่ย มันจะมีการซูมเข้าซูมออก อะไรแบบนี้นะฮะ นี่คือแปลนสองมิตินะฮะ ก็อันนี้คือ perspective นะ อะไรแบบนี้ แต่ถ้าเรามาสู่โหมดของ material เนี่ย ใช้เวลาสักครู่หนึ่ง จะเห็นว่าอันนี้ไม่ถูกซ่อนนะฮะ โหมด material ถ้าจะถูกซ่อนต้องไปปิดตรงนี้ ซ่อน ตรงนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่ผมเพิ่งมารู้ไม่นานเองนะ สมัยก่อนผมไม่รู้ว่ามันเปิดเปิดปิดปิดตรงนี้ได้ เพราะว่าพอพอไม่รู้ปุ๊บเนี่ย ผมก็จะ ใช้วิธี ผมใช้วิธี ในการที่จะ render ผมก็จะไปปิดตรงนี้ แต่ก็คือทำเนี้ยข้อข้อที่ได้คือไม่ได้แบบ ส่วนของ ความมืดอ่ะเออนี่คือข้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 อที่จำกัดของเขานะฮะ เลยแบบกว่าจะเจอเทคนิคนี้ก็ก็เกิดจากการ มีโอกาสได้ดู YouTube บางคลิปที่เขามีแบ่งปันเทคนิคนี้นะครับ ซึ่งซึ่งพอรู้แล้วรู้สึกเออทำให้การ render ที่เปิดเปิดปิดปิดผนังเนี่ย มันมันอ่าคล้ายๆกับว่ามันง่ายขึ้นเยอะฮะ ตรงนี้เนี่ยถ้า อ๋ออ๋อถ้าถ้าจะไม่ผิดเนี่ย เวลาผม กดปิดตรงนี้เนี่ย คือตรงเนี้ยอ๋อวิธีการเนี่ยก็คือ ถ้าเราปิดตรงเนี้ย มันมันก็คือจะเป็นการปิด ceiling layer ใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเราเปิดตรงเนี้ย เออค่อนข้างจะเข้าใจยากอยู่เลยนะ คือตรงนี้จะ render อยู่อ่ะผมไม่ work เท่าไหร่ วิธีเนี้ย work สุดละซ่อน แล้วก็กดปึ้ง ตรงนี้ก็คือโชว์ส่วนที่ คือมีกราฟิกการ์ดดีๆก็จะช่วยงานเราได้ค่อนข้างที่จะเยอะ โอ้ตรงนี้ค่อนข้างนานเนาะ โอเค งานที่นี้ที่ render นานเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่า มี detail ของของขององค์ประกอบในภาพแบบค่อนข้างละเอียดนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็น จี พี ยู ดีๆเนี่ยเขาก็จะ render ค่อนข้างเร็ว อันนี้ผมขอยกเลิกก่อนแล้วกันเนาะ งานชิ้นนี้ก็เป็นงานที่ผมค่อนข้างชอบมากนะ เพราะว่าไม่ค่อยได้ทำงานอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่ พวกนี้รู้สึกจะมาปรับแต่งในใน ในพวกโปรแกรมแต่งภาพเพิ่มขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าจะไม่ผิด เป็นงานที่ทำเสร็จไปหลายเดือนแล้ว แต่ว่าเพิ่งมีเวลา มา มาอธิบายบน Blender นะฮะ ตรงนี้ยังค้าง เดี๋ยวขอกด Escape การ Render ก่อนเนาะ เออ ก็ดูแล้ว น่าจะได้รับประโยชน์นะฮะเทคนิคเนี้ยผมค่อนข้างที่จะ ช่วยผมได้เยอะทีเดียว ศูนย์ ตรงนี้ถ้าเราจะ render ตรงนี้คือความไม่สะดวกก็คือเราต้องมาปรับสัดส่วน ของภาพก่อน จะได้สัดส่วนตามที่รูป final แล้ว อ๋อตรงนี้มีซ่อน ตรงนี้จะต้องซ่อนเนาะ ไม่ได้ทำนานลืมเลย กด ปรับขึ้นมา แล้วก็ อ๋อตรงนี้อ๋อจริงๆออปอ่า option เนี้ยเนี่ย option ที่เปิดปิดตรงเนี้ย จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเรามีระบบเป็นคอลเลกชันนะครับ ไม่งั้นเราจะใช้ไม่ได้เลย นะฮะเดี๋ยวนะ อ่า คืออย่างเงี้ย ถ้าถ้าผมอยากจะซ่อนตัวเนี้ย ผมไม่สามารถที่จะกดตรงนี้ได้ เพราะว่ามันต้องอยู่ในระบบคอลเลกชันถ้าผมจะ ให้ render ไม่ติดเนี่ย ผมต้องไปซ่อนตรงกดปิดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะฮะแล้วก็กด render อะไรอย่างนี้นะก็ก็คือมันจะต้องคือพอเวลามีโมเดล หนึ่งห้องอ่ะแล้วต้อง render หลายมุมเนี่ย มันก็จะงงๆหน่อยฮะจะต้องบริหาร สมองเยอะนิดนึงอะไรเงี้ยครับเพราะว่าบางทีอ่ะส่วนเนี้ยเป็นส่วนที่ที่ที่ไม่ต้องการของ ของเอ่อเพื่อนที่เขามาจ้างผมอะฮะผมก็ต้องมานั่งปิดตรงนี้ แล้วตรงเนี้ยถ้าเราปิดอ่ะแล้วถ้าเราไม่ปิดตรงเนี้ยเขาก็จะ render ติดไปด้วยนะฮะคือเป็นโปรแกรมที่ประหลาดอย่างหนึ่งที่ผมใช้มาก็คือว่า เคยใช้ซอฟต์แวร์บางตัวเนี่ยถ้าถ้าตรงนี้ถูกซ่อนเนี่ย ส่วน ส่วนนี้จะไม่ถูก render แต่ว่าโปรแกรม render เนี่ยเราห้ามลืมปิดตรงนี้เลยนะฮะไม่งั้นเขาจะ render ไปด้วย แต่ถ้าตรงนี้ เรา ติ๊กตรงนี้แล้วถ้าในใน viewport เราถูกซ่อน render ก็จะเห็นตามที่เห็นหน้า viewport นะฮะ ตรงนี้ กดศูนย์ อ่ะตรงนี้ ผมต้องการซ่อน wall front ผมก็ไปกดตรงนี้ ตรงนี้ก็รู้สึกจะมีข้างในอยู่ โอเคมีอะไรที่อ๋อตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าเราจะต้องไป ปรับ สัดส่วน ให้เป็นสองต่อหนึ่ง ก็ได้ประมาณนี้มั้งแล้วก็รู้สึกว่า render ตัวนี้ผมก็ต้องมานั่ง crop ตัด ไอ้ส่วนที่เป็นดำๆส่วนที่เป็นดำๆเนี่ยก็คือ ก็คือส่วนที่เป็นโมเดลอะ ที่ไม่ได้ถูก render นะฮะ จำ ไม่ค่อยได้ละเดี๋ยว เอ่อ อ๋อตรงนี้เห็นไหมตรงนี้จะมีดำๆอยู่ นิดนึงอะไรเงี้ย ก็ ก็หวังว่าจะเห็นภาพรวมของ ของงานชิ้นนี้นะครับก็ ตั้งใจทำเยอะพอสมควรแล้วก็เป็นงานที่ผมชอบพอสมควรเลยทีเดียวหวังว่าจะชอบเทป เอาโปรเจกต์จริงมาให้ดูประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณมากครับที่ดูจนจบสวัสดีครับ